การแนะนำในการปฏิบัติพระธรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ถือว่าเป็นการแนะนำแนวดับตเนิมฝกเพราะว่าเกณฑ์ของการสอนในขั้นแรกเปนต้นจริงๆเราสอนกันแบบมาคือสอนทั้งแบบสุขาวสดสดโปร่งโชวรสะพิงโปร ปาตีสามิทัาปะะตเป็นอันว่าเราสอนกันมาวงกัดใน,น,น,นการกำหนดมองการปฏิบัติของรรดานักปฏิบัติทั้งหลายก็ย่ำจะเป็นของลำบากสยูงม,มากไม่ว่าเป็นการยากแต่การัวเรื่องสนการเ,เรื่องการปฏิบัติจริงๆ ก็เป็นการหนักใจเพราะว่าบางท่านก็ไม่ทราบว่าจะเอาุดไหนกันแน่มีการสอ่งคราวนี้ก็เริ่มต้นในวนของสุขาอุปปัโกถ้าส่วนของสุขาวุปปัโก,โกผ่านไปแล้วก็ว่าสาไม่ขั้นตัววิโชชะละวิโยตาปิสัมติทัพปโต ท่างนี้เพื่อพลังเล่าจะเรื่องสายการปฏิบัติเอาตามชอบใจาแต่ในระดัแแบ,บแรกทุกท่านก็ควรจะทราบอารมณ์ของจิตในการที่จะเข้าโซ่ความเป็นผู้มีจิตริสุขเป็นระดับ,บไปในสายของสุขบุพเวสโ,โกที่กอ่อนเมื่อสายสุขบุพเวสโ,โกนี้เป็นสายพื้นฐานของการข้อระดับจิตที่หุงละ เพ่อไปโชว์ชละสิงยโยประด็สัมมิทัปโตนั้นเป็นการปฏิบัติเนื่องโดยกิลาสมาธิจริงจะถือว่าไม่ใช่หลักฐานใหญ่ในการปฏิบัติราสาเป่งการบรรลุจริงๆย่อมมออารมณ์จิตสเสมอกันนั่นก็คือมีอารมณ์จิตในขั้นสุขอุบัตะโกตามที่กล่าวมาแล้วในการวคำ ว่าเวลาไม่มีพระหนุ่มบวชเมื่ออยุครับแล้วก็สามารถเข้าสมาบัตได้ถึงเจ็ดวันวันนี้ท่านเรียกว่าเมโรธะสมาบัตแต่ปางว่าเป็นการบังเอิญที่ท่านว่าเข้าขึางชานโลกี แลว้วก็สามารถอดข้าวอดน้ำได้ถึงเจ็ดวันอันนี้ก็เป็นการนอกหนือํารราถ้าตามตรราจริงๆคนเรียเข้าสมาบัติได้ถึงเจ็ดวันหรือสิบห้าวันโดยไมต่ต้องกับอาหารการบริโภคอย่างไรเลยแล้วก็อยู่ได้เป็นปกติตามแบบปฏิบัติที่ท่านกล่าวกันมา ก็มาได้ว,ว่าท่านผู้นั้นจะต้องเป็นพระขั้ปปริสัมวิทายานและโดยเฉพาะอย่างยิ่งปริสัมมิทายานนี้จะเข้าถึงได้ก็ต่อเมื่อท่านผู้นั้นเข้าถึงพระอนาคามีูะต้องตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไปจิงจะสามารถเข้ามีรธปาปรมาบัติ ด้วยป็นปริสังขิทาวานได้เพราะว่าสำหรับพระองค์นี้ที่มีอายุพรรษาเพียงสี่พรรษาเมื่อเข้าสมาบ,บัติได้ถึงเจ็ดวันผมจะไม่พยากรณ์ว่าท่านเป็นพระปริสังขิทาวานเพราะว่าไม่เช่าที่ายที่พยากรณ์ได้ที่พูดแล้วว่าที่พูดตามตำรับหรือตำราราที่ทราสั่งสอนกันมา ต้องว่าเวลาเรืนผมของสังขผมก็มาแรงข้ากับท่านท่านมีอายุพรรษาเพียงสี่พรรษาจัดว่าเป็นพระเด็กแล้วก็มีปฏิบัติถูกต้องตามแบบฉบับทั้งหมดศึกษากับครูบาอาจารย์พอมีความเข้าใจอยู่ในวัดจะหาทางฝึกฝนในด้านการ เมื่ามีภารกิจขึ้นมาก็ทําทุกอย่างตามหน้าที่ของพระูกวัดพระในสองฆอุขต่าศาสนาแมยามว่างก็หาจุดสงัดไปที่ปฏิบัติสมณธรรมก็เรียกกันว่าได้ทั้งคันสาธารุระและปัสจนาธารุระท่านนักปฏิบัติแบบนี้ทําตนถูกต้องเพราะว่าการปฏิบัติถ้าไม่มีงการเคลื่อนไหว เวลาสา,สำากำลังจิตใจพระไปน่าสงบสงัดไปทีเดียวก็อตอบกันได้เลยว่าเอาดีบด้ยากท้านี้เพราะว่าไม่มีการสัมผัสกับอารมณ์ภายนอกจิตใจยังไม่แน,น่แน่พอเวลาที่อยู่ในที่สงัดอาจจะคิดว่าเด่นอาจจะคิดว่าดีพอพอมากระทบกระทั่งกอารมณ์ภายนอกเข้าที่ไม่พอไม่พอใจ อารมณ์จ so ิตก็วันไหวง่ายทั้งนี้มีภาจะเทียบกับนักมวยเลยนะครับนักมวยฝึกมวยซ้อมมวยยังไม่ทันขึ้นชกบนเวทีนักครับเมื่อฝึกมิชาวุธไปดีมีความครอบคลองก็คิดว่าตัวบันเอกในโลกมันยังเช้าไม่บายดีไม่ดีไม่ถูกพูดเปนายกานมีการฝึกอาวุธ อันดับปลายจะเชี่ยวชาญในการรบเชี่ยวชาญในการขึ้นเวทีก็จะเศราไสด้ง่ายเพราะว่าเีลาตัวไม่มีการสัมผัสจริงข้อนี้มีประมาชใดนักปฏิบัติแทบบัติถานก็เช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าจะวันนั่งก้มหน้าก้มตาอยู่แต่ในที่สงบแต่งเดียวจะไม่เคลื่อนไหวทำอะไรเลย แม้ก่อนจะนอนตนว่าเป็นคนดีอันนี้ยังเชาอะไรไม่บายเลยดีจริงๆต้องมีการสัมผัสทุกอย่างให้จิตตรงอยู่แต่เทากระตั้งกับการงานก็ะท่กัะตั้งกับความเหนื่อยอยากก็ะท่กัะตั่งกับอารมณ์ที่ไม่พอใจเพราะเราทรงจิตวางเฉยไม่ได้โดยถือเบคาเป็นสำคัญอดกลั้นอยู่ในกำลังจิตไม่แสดงาาการออกมาคมจิตไว้ยอยู่ เพราะว่าดีเพียงแค่นี้องค์สมเด็จพระบรมาครูก็ต้องกล่าวว่ายังไม่พ้นนะครับเพราะว่าอารมณ์อดก,กลั้นประเดี๋ยวมันก็พังถอารมณ์จะดีจริงๆมันต้องไม่อดก,กลั้นต้องปล่อยไปเลยเมอการเลียปล่อยไปเลยนี่ก็ต้องอาศัยการสัมผัสเป็นสําคัญคือคลุกเคล้าอยู่กับอรารมณ์ที่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง ต่อความเหน็ดเหน่อยกับความหนาวความร้อยความอดหมายความว่าความไม่สมบูรณ์ในอาหารต้องสัมผัสทุกอย่างแบบนี้แล้วก็จิตทรงตัวเมื่อจิตทรงตัว,ตวได้โดยที่อาการไม่ต้องอดใจอารมณ์ใจเป็นไปตามปกติถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาการสัมผัสกับอาการเป็นทุกทางกายไม่มีความหวั่นไหวของจิต การสัมผัสวาจาที่ไม่เป็นที่ถูกใจไม่มีอเราบรนไว้ในวาจานั้นอย่างนี้จริงจะเริ่มเช้าได้ท่านหยายหนจะลืมว่าผมใช้คําว่าเพิ่งจะเริ่มใช้ได้ไม่ใช่าใช้ดีเมื่อการที่จะปฏิบัติอย่างนี้ได้เราก็ถือเปนสายเดียวพอ นั่นก็คืออารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านคำว่าอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านนี่ไม่สามารถจะใช่อารมณ์ปักจะเพาะในชันแน่ๆนตลอดไปนี่เรียกว่าลืมหูลืมตาไม่ได้นั่งหลับตาทรงตัวแน่นแน่นสนิทอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันอาการอย่างนี้ไม่ใช่อาการของบุคคลผู้ทรงความดีนั่นยังเป็นอารมณ์ขมจิตอยู่ มีเรียกว่ามีคมพนะประหารไม่ใช่สมุทเฉพประหารมีคมพนะนประหารแปลว่ากดใจเท่าไว้ความจริงมันไม่พอใจแปลว่าไม่ทําการเคลื่อนไหวทำไปอารมณ์สงบแต่ความจริงจิตไม่สงบความดิ้นรนของจิตในความไม่พอใจยังมีอยู่แต่ด้าว่าข่มใจไว้โดยเฉพาะ ถ้าเผยมาอะไรกำลังใจประเภทนี้ก็พังมานั้นมีใจดีจริงๆก็ต้องปล่อยใจกันได้เลยแบบส,บ,สบายๆคนพูดดีหรือคนพูดชั่วเราไม่สนใจไม่มีความหมายสำหรับเราเราทืออย่างเดียวเอเกศตัารมเจ้าเมคารมคมามตับอารม ที่มาเข้ามากับพระองค์ความไม่พอใจเส้นได้ด้วยจิตสงบจากกิเลสก็หมดเรื่องกันนี่ต้พูดเพียงเท่าน,นี้นะนักปฏิบัติอันดับดีเขาเข้าใจแต่ถ้าว่าท่านนักปฏิบัติที่สักว่าเป็นการปฏิบัติทำตามเขาสักว่ารทำอันนี้ไม่เข้าใจ ทำไมจึงว่าอย่างนี้ก็เพราะว่าสำน,นักของเราเนี่ยเรียนกันต้องแต่ขึ้นตนแล้วก็จบจบแล้วก็ขึ้นตนใหม่าำรับตำราของเราก็มีครบเสียงสำหรับฟังก็มีครบแต่ใครทําอย่างนี้ได้บ้างอารมณ์ที่โละเมื่ของกิเลสโลภะความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงซึ่งเป็นรากฐานใหญ่ของกิเลส เราสามารถจะรับได้แล้วหรือยังถ้ายังก็มาพิจารณาดูตัวเราว่าเราปฏิบัติมาแล้วกี่ปีแพระสงวนมีภิษาพยางเ้าสี่แต่มากทรงความดีฉันเลิศได้ท่านมีอะไรบ้างมีมือกี่มือมีเท้ากี่เท้ามีปากมีจมูกมีหูมีตาเท่าไหร่ ทำไมจริงทําได้ในปฏิปทาของท่านก็นเหมือนกับปฏิปทาของทุกท่านที่เข้าถึงธรรมนั่นคือรับฟังเป็นแค่เล็กน้อยแล้วก็ฝึกให้ได้ตามระดับนี้นัะดับแรกที่เราจะฝึกเราก็ควรมาจับกันตัวสำคัญคืออารมณ์พุ้งสร้างของจิตแล้วแก้อารมณ์พุ่งตัวเดียวก็เป็นพระอรหันต์ได้ นี่แก้กันไปแก้กันมาเขาแก้ตัวฟุ้งตัวเดียวอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตการแก่อารมณ์ฟุ้งซ่านนี่ไม่ใช่อารมปักอย่างเดียวเป็นอารมณ์คิดก็มีแต่สำหรับวันนี้จะขอเบื้องตนมาใช้ตามที่ํำหรับตำร,ราทั้งหลายท่านสอนบอกว่าจงใช้กำหนดลมให้ใจเขา้าออกเวลาให้ใจเขา้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่เพียงเท่านี้ถ้าเราสามารถทำได้เราก็สามารถจะชนะอารมณ์โผงซ่านได้มันเป็นของไม่ยากสครบุคคลที่เอาจริงไมกว่าบุคคลที่เอาจริงและบุคคลที่เอาดีเนี่ย ก็าสามารถกาลังน้สามารถจะชนะอารมณ์ได้แต่ถ้าว่าท่านหลายไหกำลังใจของใครที่ไหนจะมีความเข้มแข็งอย่างนี้บ้างถ้าจะว่าไม่มีเขาก็มีกันเยอะแล้วถ้าจะว่ามีจะทั่วไปก็มีไม่ได้ท่านี้เพราะอะไรเพราะคนที่มีใจจริงหายากสักเต่ว่าจะพูดว่าปฏิบัติ สักจว่าจะมีความรู้สึกว่าตัวดีอย่างนี้หาง่ายตอ้นี้เพราะอะไรเพราะว่านี่ผมพูดตรงไปตรงมาเพราะต้องการคนดีจริงๆต้องการมักนักปฏิบัติที่เข้าถึงความดีจริงๆไม่ใช่สักจว่าครูครูรทูสโกปฏิบัติเพื่อไปจบชาวบ้านหาลาภหาผลหาคนเคารพรับถือ นักปฏิบัติแบบนี้ไม่ต้องการมีการกำหนดรูนเราไม่ใจเขาออกเป็นของไม่ต้องลงทุนเราจะนั่งอยู่ก็ดีเราจะยืนอยู่ก็ดีเราจะเดินอยู่ก็ดีเราจะนอนอยู่ก็ดีเราทำกันได้ทุกเวลาแล้วก็ใช้เวลาสั้นๆเอาชนะจริงๆ สักสองสามนาทีบังคับไว้เรียกว่างคับอารมณ์ใจว่าสิตคู่นี้เราจะไม่ยอมให้จิดน็กเหนือเรื่องอื่นถ้าว่าอินมันมีอารมณ์แทกเข้ามาจริงๆเราต,ตั้งต้นมันสมัยแค่นี้แค่สิตรอบต้อเราไม่ใจเรียกว่าเรียกว่าสิตคู่ถ้าดีดไม่ได้จะไปดีตรงไหนกันต้องทําความรู้สึกไว้เสมอว่านั่นเราเลวเต็มที เพียงแค่รมเพียงเท่านี้ระยะเวลาเพียงเท่านี้เราทรงอยู่ไม่ได้นี่เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถอาชนะความเพ่งสร้างของจิตได้นี่วิธีที่สองท่านอาจารย์หลายท่านแนะนำให้ใช้คำภาวนาเพราะคำภาวนานี่เป็นเครื่องผูุกใจส่วนใหญ่ ในระยะแรกท่านจะให้ภาวน,นาว่าพุทโธทั้งนี้ก็ว่าคำว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งในอย่างหนึ่งเป็นคำภาวนาที่ง่ายสั้นและสบายเพราะว่าคำว่าพุทโธเป็นถ้อยอคำง่ายสัน้น เวลาให้ใจเข้าในึกวพุทธเวลาให้ใจออกในึกวโทถ้าเชือารมณ์อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นถ้าคิดอย่างอื่นก็ใช้ไม่ได้การควบคู่ลมให้ใจกับคำว่าพุทธเป็นของง่ายแล้วก็แป็อาการสะดวกนั่งอยู่รู้ลมให้ใจเข้าในตัวพุทธ รู้เราไมใจออกนกักาโตรรู้เฉยๆไม่ใช่บังคับอารมณ์ให้นักให้เบาให้ยาวให้สัน้นไม่ใช่บังคับลมให้ใจเป็นแต่เพียงว่ารู้อยู่เท่านั้นเอาแค่รู้ไม่ๆ่การใช้อนาบาลสติกรรมฐานจะมีสาภาพเหมือนคล้ายกระบุงครอบแท่ไหมอย่างนั้น มันมีความอึดอัดเพราะเราไม่เคยบังคับมันมาบังคับเป็นเข้าแต่ความจริงการเข้าไปบังคับแบบนั้นมันไม่ถูกจะต้องไม่บังคับอารมณ์หรือไม่บังคับลมห้ใจก็ออกว่าหนักหรือเบายาวหรือสัน้นปล่อยลมห้ใจตามปกติเพียงแค่เอาสติสัมปชัญญะมาควบคุมเท่านั้น พราะว่าการควบคุมแบบนี้ก็เป็นของยากเพราะเราเป็นคนไร้สติสมัญญามานานในว,วันเราไม่ใจเข้าใ,ใจออกี่เราให้ใจเข้าใ,ใจออกมาตั้งแต่กเกิดแต่ได้ว่ากี่วันครั้งล่ะที่เราจะรู้ว่าเราให้ใจเข้าให้ใจออกบางทีรับนับเป็นเวลาแลมฟีเราไม่เคยคิดที่เราไม่ใจเข้าใ,ใจออกเลย ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะขาดสติสัมปชัญญะสติเืียงเล็ก้ว่าเราจะให้ใจเข้าหรือใจออกสามัญชนยะรู้ตัวว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือให้ใจออกต่อมาเราก็มาเพิ่มคำว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้าเึกกว่าพุทเวลาให้ใจออกเล็ยกว่าโธอย่างนี้เพียงเท่านี้เราต้องชนะให้ได้ นี่จะใช้เวลาไหนบ้างก็ <c oughs> ขอตตบว,ว่าใช้ได้ทุกเวลาเวลานั่งอยู่นั่งแบบไหนสบายก็นั่งแบบนั้นไม่จำจะต้องไปนั่งขัดสมาธิตั้งกายให้ตรงอันนี้ไม่ไม่จำนะเป็นเรื่องการตั้งกายให้ตรงมันต้องตรงพอสมควรถ้าตรงมันอารมณ์สบาย านั่งขับสมาธิไม่ไหวอยากจะนั่งพระเพียบจะจะนอนเองกายอยากจะนั่งเก้าอี้อยากจะนั่งหอยขายก็เชิญตามสบายคอยมีความารู้สึกว่าเสมอว่าเราฝึกที่จิตเราไม่ได้ฝึกที่กายเรื่องทางกายอย่าทรมานเชินไปอย่าไราจะมันจะไร้ผลนี่ถ้าเวลาเดินเขาเรียกว่าจงกรมอันนี้เป็นของดีมาก ด้่ยการทรงอารมณ์ด้วยการเดินหนี่เป็นการเคลื่อนไหวทางกายนี่ครับว่าเราเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปในห้องของท่านใช้ได้สบายหน้าห้องก็ได้แต่เราต้อระวงังถ้าใครเขาจะมาเห็นเราเข้าเราต้องเลิกนหน้าห้องถ้าไปทําให้เขาเห็นมันจะกลายเป็นอดพระพุทธเจ้า,าทรงปรับเป็นโทษถือว่าเป็นุากิเลจอยู่มาก เดียดดวเรตระวังข้อนี้ไว้ให้มากเวลาเดินไปถ้าจะย้อนถามมาว่าเดินน้วทำยังไงก็ท่านเดินเอาง่ายๆหายใจเข้าก้าวเท่าไหนหายใจออกก้าวเท่าไหนก็ว่าไปหรือว่าเวลาเดินไปรนจิบภาวนาก้าวไปพุทธก้าวไปโถอย่างนี้ก็ได้ถ้าต้องการภาวนาถ้าไม่ต้องการภาวนาก็ให้รู้นี่ก้าวเท่าซ้ายนี่ก้าวเท่าขวา เดินไปเดินมาอยู่ในห้องของท่านเป็นการจงกรมเท่านั้นพอม่เวลาเดินบินบาตเช้าไปบินฑบาตนับแต่เริ่มออกบินบาตจนัังกลับตั้งมันโนปิณิทานิว่าเราจะทรงอารมณ์แบบนี้ตลอดเวลาถึงไปถึกลับจะไม่ยอมไม่ยอมถอนอารมณ์เลยนี่เป็นกิจที่ทำที่ดีที่สุดเป็นการปฏิบัติในแบบฉบับที่ดีที่สุด เพราะว่าเป็นการทรงอารมณ์ไม่เป็นปกติไม่ช้าความชินเกิดขึ้นการทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติหมดเขาก็หยัดเท้าะออกวินาตไปสไตค์ขึ้นมาเลยเพราะว่าเขาไมรนดนใจเสร็จเวลานั่งว่างนิดจิตจะจับอารมณ์ตามที่ต้องการคือลมไม่ใจเขาออกแล้วคำมาพุทโ นี่สำหรับคำภาวนานี่ก็ขอบอกว่าขอแนะนำแบบว่าไม่จำกัดนะใครจะภาวนาว่าอย่างไงนะไม่ไม่ห่วงไม่ห้มมมมมมมามก็คำภาวน,นามีนโยบายอยู่อย่างเดียวคือจูงจิตให้เข้าถึงสมาธิฉันั้นท่านจะภาวนาว่าอย่างไงก็ได้ให้เป็นไปตามอัธาายาศัยและอย่าลืมว่าทั้งนั่งก็ดีทั้งนอนก็ดีทั้งยิงก็ดีทั้งเดินก็ดี ทำกิจกายงานอยู่ก็ดีจะลืมลมให้ใจเขาออกและพุโทโธถ้าควบกันไม่ได้ลมให้ใจไม่สามารถจะควบได้ก็ใช้คำพุโทโธจะเฉยๆนึกว้ในใจแม้จะคุยกับเพื่อนว้ามีจังหวะว่างนิดหนึ่งเราก็ดึงอารมณ์เข้ามาจับคำพุโทโธไว้เป็นปกติใหม่ๆก็จะมีอาการฝืนย่บ้างเป็นของธรรมดา,าถ้า,าการกินปลากรขึ้นมาวันทั้งวัน คืนทั้งคืนที่ขณะที่เราเตืนอยู่อารมณ์เช่นนี้จะจับอยู่เป็นปกติไม่มีอะไรอะไรเส้นไหมจากวินาศออกจากัดไปยิงกว่าจะกลับคำว่าพุทโธรู้หลงใจเขาออกแจะกล้องอยู่ในใจตลอดเวลาถึงเวลากเขากระทั hmm. um, a, era, yeah, time, gram, tense, ่งก well, ับเสียงที่เราไม่พึงปรารถนาเป็นเสียงละขคายสองใจในตางก่อน ในเวลานี้จิตใจเราเข้าถึงองค์สมเด็จพระจิวนวรอารมณ์ก็สงบสงัดเสียงดีก็สงัดเสียงเลวก็สงัดเสียงที่ถูกใจก็สงัดเสียงที่ไม่ถูกใจก็สงัดความหนือหน่อยเมื่อยล้าการร้อนกันหนาจับไม่สามารถจะทําใจว่าโยกเราได้ถ้รจะถามว่าวิธีแบบนี้ทํากี่วันจริงจะได้ผมขอตอบเลยว่าสิบห้าวัน เป็นอย่างเร็วที่สุดมีเราพูดกันจริงจริงเขานักปฏิบัติที่ดีถ้ารมอย่างนี้ส่งตัวความวุ่นวายเขาท่านพูดนั้นจะไม่มีเลยในหมูอคณะแะไม่มีการท่านลงตัวว่าท่านดีกว่าเขาท่านเร็วกว่าเขาท่านเสมอเขาจะไม่มีเพราะจะเป็นคนระมัดระวังอยู่ในคำภาวนาและลมหายใจเขาออกแล้วจะเอาอะไรไปอดเขา นี่รู้ไว้ด้วยว่าแค่คําว่าพุทโธและลมหายใจเขาออกสาม,มารถทรงได้ยิงการสี่สำหรับวันนี้เมื่ดูเวลาก็สมควรแล้วก็ขอยุติปแตเพียงเท่านี้นี่ขอท่านนักปฏิบัติทงหลายเจ้าปฏิบัติตามปทิยาสายที่ท่านจะลงทำจะนั่งหรือจะนอนหรือจะเดินหรืนนอจะเดินจะยนืนและเดินก็ได้สาหรับการแนะนําแบบนี้เวลากาหนดเวลาเลกไฟมีให้เป็นไปตามอัิยาใส่ของท่าน อานาสมณบุรุณีก็ขอ,อยุติคำแนะนำมาเพียงบุรีหวังว่าท่านหลายคงจะพาการรักษากำลังใจตามแบบปฏิบักิภาษาวะคั่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างดีอ่ะไม่ปล่อยให้รมความชั่วเท่าที่เคยปฏิบัติมาแล้วนี้เป็นเจ้าใจต่อไปต่อไปนี้ไปขอทุกท่ันง็ตั้งใจโซรลมตามปฏิยาใส่ควสาม,สมารถสรงสติทำให้ยญะควบคุมกำลังใจคำภาวนาไว้ให้ได้ ตามที่ท่านต้องการตรวจดี